โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง อาเวฟ Racing กันไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็คือเราจะมาปล่อยท่อมีโอนะครับทุกคน นี่ครับเฮ้ยเราไม่ใช่มาปล่อยแล้วก็คือวันนี้เราจะมา ส่งท่อมีโอให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าใบนี้จะเป็นใบติดรถมานะครับ จากมีโอที่เราเคยถ่ายไปหลายๆคลิปนะครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือผมได้ทำการขายนะครับทุกคน เพราะว่ามีโอเราจะทำสเต็ปใหม่ใช่ไหมทำเครื่องใหม่ ก็ตอนนี้จะเริ่มโปรเจกต์มีโอแล้วนะครับ เพราะว่าแดงจี๊ดก็น่าจะจบแค่นั้นนะครับทุกคน วันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือจะมาทำคลิป บอกเขาด้วยว่าผมส่งไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็นี่แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็คือท่อแบบนี้มันจะเป็นท่อคอใหญ่ทุกคนเห็นไหมดูใกล้ๆเลย โคตรใหญ่นะครับ แล้วก็ดูปลายตัวนี้นะครับ ปลายโล่งปลายใหญ่ด้วยนะครับ คือนี้มันน่าจะใส่ลูกใหญ่เติบนะครับ เราก็เลยแบบว่าซื้อท่อใหม่นะครับ อาจจะเป็นซื้อแบบพวกท่อสูตรทรงกลวยทรง ไม่ใช่ทรงกลวยทรงกระบอกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าใบนี้เอามาใส่รถเรายังไงก็วิ่งไม่ได้อยู่แล้วทุกคน ก็คือมันเป็นท่อผ่าเปิดนั่นแหละ ทุกคนก็คือทุกคนอาจจะเคยยินเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าผมเคยถ่ายลง YouTube หรือเปล่านะทุกคน หรือว่าเคยเอาแต่ลงสตอรี่นี่แหละ ถ้าใครติดตามในเฟซก็น่าจะรู้นะครับผม เสียงแบบนี้เลย เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนี่ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็โอเคนะครับผมทุกคนก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปก็มี Line แอดดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ไปเลยนะครับ UX 2 เบนนะครับ มีเกมให้เลือกเล่นมากมายมากกว่า 1,000 เกมนะครับผมทุกคนและที่สำคัญโบนัสแตกโคตรง่ายนะครับผมเว็บนี้ไม่มีประวัติการโกงนะครับ และตอนนี้ยังมีโปรคืนยอดสมัคร 20% นะครับผมสำหรับใครที่เคยผิดหวังมาจากเว็บก่อนครับ ก็ลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะครับ อย่าลืม UX 2 bet นะครับ ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้นนะครับผมโอเคไป เสียงจะประมาณนั้นนะครับทุกคนก็คือสรุปได้เลยมีโอของเราตอนนี้ก็คือจะเป็นลูก 54 นะครับ ผมก็ได้ทำการวัดมาแล้วนะครับ ทุกคนคือแบบครั้งนี้เราจะขึ้นสเต็ปใหม่แล้วนะครับ อาจจะขึ้น อาจจะขึ้นสเต็ป6เลยนะครับ เพราะว่าสเต็ป5มันไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทรงพวกอะไรก็น่าจะจัดในเดือนนี้นะครับ ทุกคน อาจจะในสิ้นเดือนนี้เลยแหละนะครับ ทุกคน เพราะว่าเราก็อยากเห็นทรงและอยากขี่ไปทริปแล้วนะครับผม ก็คือทริปที่ผ่านมาเลยคนก็ถามหาเยอะนะทุกคน เพราะว่าพลาดจากทริปเยอะมากนะครับผมวันนี้ก็เลยว่าจะมา ขายโลโลอะไรมีโอนะครับ ใครสนใจอะไรก็ลองทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ อะไรมีโอเผื่อผมอยากปล่อยชิ้นไหน เพราะว่า แบบผมจะทำใหม่ทั้งคันอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าชุดสีผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ใจหนึ่งก็อยากทำสีแดงใจหนึ่งก็ สีชมพูนะครับ ไม่งั้นก็สีเขียวไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรนะครับ ทุกคน เพราะว่าสีอื่นคนก็ทำเยอะเหมือนกันนะครับผมทุกคน นั่นแหละ ส่วนสเต็ปเราก็น่าจะขึ้นสเต็ป6นะครับ พวกแคมเคิมอะไร พวกชุดข้างอะไรก็จะไล่ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันทำดีๆทุกคนทำครั้งเดียวให้มันจบนะครับ เพราะว่าขี้เกียจแบบก็คือมีโอมันเป็นรถขึ้นไปหมดไปใช่ไหมถ้าเราไปวิ่งเยอะไปอัดเยอะมันเวลาไปทีมันน่าจะแงบง่ายนะครับ ทุกคนก็เลย นั่นแหละเราก็จะทำดีๆนะครับผมขึ้นสเต็ปใหม่ดีๆเลย พวกคาโบก็ไล่ดีๆเลยนะครับ ผม เพราะว่าเวลาผมเป็นคนมัก <laughs> เป็นคนชอบขี่ใช้งานครับทุกคนก็เลยแบบอันนี้ไงมันก็เลยแบบชอบเบิ้ลชอบอะไรบ้างแต่ละวันมันก็ต้องขี่ทุกวันใช่ไหมขี่มาวิไลอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ขี่แต่แดงจี๊ดมานั่นแหละทุกคนแดงจี๊ดก็ตัวนี้ก็แรงนะไม่ได้แอคหรอกแต่ว่า รอบมันค้างทุกคนคันเร่งมันค้างนะครับทุกคนตอนนี้ท่อเราก็ใส่เป็นท่อใหม่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าไอ้ท่อแดง ท่อเจมใบเก่าทุกคนเพื่อนเรามาเอาคืนแล้วนะครับผมทุกคน ก็ต้องให้เพื่อนไปนะครับเพราะว่าเรายืมเขามาใช้เราไม่มีตังค์นะครับผมตอนนี้เรื่องทริปเรื่องอะไรก็ขอพักไว้ก่อนละกันทุกคนเพราะว่า เก็บตังค์ทำมีโอก่อนนะครับเดี๋ยวไว้แบบจัดทรงมีโอสวยๆทำเครื่องทำอะไรเสร็จทุกอย่างสภาพทุกอย่างก็ จะ นั่นแหละก็จะไปนะครับผมทุกคนอาจจะขี่มีโอไปเลยนะครับ เซียนมีโอมากนะตอนนี้นะไม่อยากขี่เวฟแล้วทุกคน เพราะว่าสายพานมันแบบบิดยกบิดยกไงทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ท่อใบนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นคอสั้นๆเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับก็ไม่อะไรมากนะ นี่นะครับผมปลายก็ปากก็จะใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าทำน็อตมาทำไมนะอันนี้ก็คือเป็นท่อติดมาจากรถนั่นแหละทุกคนก็เลยแบบมันมีน็อตมาไม่รู้ว่าเอาไว้ขันทำไมดูขันไส้เกลียวข้างในหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยว มันเป็นไอ้นี่อ่ะแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งผ่าเปิดนั่นแหละทุกคนนะครับแล้วก็มาใส่คอใหญ่นะครับผมก็ประมาณนี้แหละ นั่นแหละทุกคนสำหรับมีโอนะครับเดี๋ยวไว้เราจัดทรงทำอะไรใหม่ทำเครื่องใหม่นะครับก็ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ชมอีกครั้งนะครับเพราะว่า วันนี้มันไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับทุกคนก็เลย ประมาณนั้นนะครับทุกคนผมก็ ประมาณนั้นแหละทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาส่งท่อให้เขานะครับ ก็คือผมส่งแล้วนะพี่นี่เดี๋ยวผมแพ็คส่งให้ดีๆเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็รอติดตามตอนต่อไปแล้วกันว่ามีโอจะเป็นอย่างไรนะครับผมทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ อาเวฟ Racing กันไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โอ้โหแอควะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคไปขอบคุณที่รับชมครับ